ครับท่านพลเอกรังษีครับ
สวัสดีครับคุณนุครับกับผู้ชมทางบ้านครับ
ครับ อยากให้ท่านพูดถึงเรื่องการที่รัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยมาออกมาบอกว่าไม่อยากให้เชิญทหารเก่ามาพูดนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างเงี้ยขณะที่สื่อมวลชนก็ มองกันว่า สิ่งที่เชิญบรรดาทหารเก่าเนี่ยรวมถึงท่านพลเอกรังษีหรือว่าจะเป็นท่านเสนงท่านพี่เสเมลอะไรต่างๆมาเนี่ยมาพูดเนี่ยเพื่อเป็นประโยชน์เพื่อจะมองช่วยกันมองว่าเราจะจัดการปัญหากัมพูชาอย่างไรท่านมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับ
เอาอันนี้ฮะผมทบทวนย้อนหลังไปนะครับ ใครฮะที่เป็นคนพูดจะเปิดจุดผ่อนปรน ที่บริเวณกองกำลังจันทบุรีตราดซึ่งบอกว่ามันสงบ คุณนุจำได้ไหม
จำได้
แล้วก็ไปอ้างว่าไปที่สามกดดัน นะแล้วสุดท้ายก็เป็นญี่ปุ่น ผลตามมาคืออะไรฮะ รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยต้องออกมาแถลงเลย ว่าเขาไม่เกี่ยว นะครับอันเนี้ย ผมถามว่าคนพูดต้องรับผิดชอบหรือเปล่า ทำให้สัมพันธภาพระหว่างประเทศไทยญี่ปุ่นเนี่ยเสียหาย สองเนี่ย ไอการที่บอกว่าจะเปิดจุดผ่อนปรนอ้างว่าไม่มีการปะทะเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วอะไรโผล่ขึ้นมาคุณนุ ไอ้บ่อนท่าเส้นไง รวมทั้งถนนอัปยศอ่ะ ถูกไหมครับ
ถนนคุณภาพ
ที่ต้องใช้งบรัฐ68ล้านอ่ะคุณนุ
ครับ
พุ่งเข้าไปอ่ะนั่นเป็นความอัปยศของประเทศนะคุณนุรู้อ่ะ
ใช่ครับ
เพราะว่าอะไรฮะหนึ่งใช้งบรัฐสองเนี่ยมันเป็นถนนที่พา ถ้าเปิดเมื่อไหร่เนี่ยมัน จะเป็นถนนที่นำพาคนไทยเนี่ยให้ไปหมดเนื้อหมดตัวคุณนุ ทำความวุ่นวายให้กับสังคม นะครอบครัวแตกสลาย นะ มันมีเหตุผลอะไรที่ พวกมึงต้องเอาเงิน68ล้านน่ะไปทำถนนลาดยางชั้นดีแบบนั้นน่ะเพื่อไปตรงที่ไอ้บ่อนห้าเส้น
เออ
ใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะนั้นน่ะ
ทำได้ไง
คือ ถ้าคุณทำดีอะนะ พวกผมอ่ะทหารเก่าทั้งหลายเขาไม่อยากออกมาหรอก นะแต่เพราะไอ้ความที่คุณห่วยอ่ะ นะเขาถึงต้องออกมาให้ความรู้ประชาชน นะครับ แล้วก็จริงๆในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย คุณเกิดยุคไหนเนี่ยใช่ไหม ทำไมทหารเก่าก็คือประชาชนคนหนึ่งแต่เขามีความรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณปัจจุบัน
เอาที่
เพราะฉะนั้นคุณจะมาพูดแบบเนี้ย
เออ
พูดถึงกับคุณขัดด้วยนะ
จัดเลยพ่อใหญ่
กับกฎหมายของรัฐธรรมนูญ
เอาเลยพ่อใหญ่ จัดการเลย
คุณปิดกั้นถูกไหมครับ
ครับ